สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนการต่อวงจรแบบไม่กลับเฟสผ่านเว็บ Tinkercad กันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่เราต้องรู้คือวงจรขยายแบบไม่กลับเฟสคืออะไร วงจรขยายแบบไม่กลับเฟส Non-inverting amplifier เป็นวงจรขยายสัญญาณที่ให้สัญญาณขาออกมีเฟสตรงกับขาเข้า ใช้ op amp ต่อในโหมดไม่กลับเฟส โดยให้สัญญาณ input ป้อนเข้าขาไม่กลับเฟส ขาบวกนะครับ และใช้ feedback เชื่อมระหว่างขากลับเฟสและขาลบนะครับ เพื่อควบคุม gain ขยาย ซึ่งคำนวณจาก หนึ่งบวก อ สองทับ อ หนึ่ง ทำให้ขยายสัญญาณ โดยไม่เปลี่ยนเฟส ต่อมานะครับการคำนวณหาค่า V นะครับ จากสูตร V เท่ากับ R F หนึ่งบวกหนึ่ง V เท่ากับ หนึ่งร้อย K ห้าสิบ K บวกหนึ่ง V เท่ากับ สาม เท่า ดังนั้นวงจรขยายแบบไม่กลับเฟสนี้จะมีแรงดันเพิ่มขึ้นจากเดิม สาม เท่าหรือประมาณ สี่จุดห้า V จากเดิมคือ หนึ่งจุดห้า V ต่อมานะครับ เราจะมาต่อกันแบบจริง ๆ เลยนะครับ อย่างแรกที่เราต้องเตรียมเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง จะเป็นบอร์ดนะครับ สอง นะครับ จะเป็นตัวต้านทานนะครับ ใช้ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ตัวที่ หนึ่ง นะครับ เราจะตั้งชื่อว่า อาร์ หนึ่ง นะครับ เพื่อที่จะได้จำชื่อมันแบบง่ายๆนะครับ ส่วนค่าเราจะปรับไปที่ ห้าสิบ กิโลโอห์มนะครับ ตัวที่ สอง นะครับ เราจะตั้งชื่อว่า อาร์ เอฟ นะครับ จะปรับค่าไปที่ หนึ่งร้อย กิโลโอห์มนะครับผม ส่วนตัวที่ สาม จะเป็น Op Amp นะครับ ส่วนตัวที่ สี่ เราจะใช้เป็น Power Supply ใช้ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ตัวที่ หนึ่ง ผมจะตั้งชื่อมันว่า V บวกนะครับ จะปรับค่าไปที่ สิบห้า โวลต์นะครับ ตัวที่ สอง ผมจะตั้งชื่อมันว่า V ลบนะครับ จะปรับค่าไปที่ สิบห้า โวลต์ Power Supply ทั้ง สอง ตัวเราจะปรับค่าไปที่ สิบห้า โวลต์เหมือนกันทั้ง สอง เลยนะครับ ส่วนตัวที่ ห้า คือถ่านนะครับ ถ่านแบตเตอรี่จะใช้เป็น สิบห้า โวลต์นะครับ ส่วนตัวที่ หก คือมัลติมิเตอร์เป็นตัวสุดท้ายนะครับ มาดูขั้นตอนแรกกันเลย ขั้นตอนที่ หนึ่ง นะครับ เราจะเอา Op Amp ไปวางไว้บนบอร์ดนะครับ ส่วนต่อมาเราจะเอาตัวต้านทาน อ หนึ่ง มาเข้าขาที่ เจ็ด ของ Op Amp ส่วน อาร์ เอฟ เราจะเอามาเข้าขาที่ สอง ของ Op Amp นะครับ และส่วนนี้คือเราจะจัดดีไว้ให้ดูมีระเบียบ และดูเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับ อย่างต่อมานะครับ เราจะเอาสายต่อมาที่ตัวต้านทานของ อาร์ หนึ่ง และใส่ให้ตรงกับขาที่สองของ Op Amp นะครับ และอย่างที่สองเสียบตัวต้านทาน อาร์ เอฟ ไปเข้าตัวลบของบอร์ดนะครับ มาต่อกันที่ Power Supply ไฟบวกกันเลยนะครับ เริ่มจากสายบวกเข้าไปที่ตัวลบของบอร์ด แล้วก็ต่อสายจากลบของบอร์ดมาที่ Power Supply ฝั่ง มาต่อกันที่ไฟลบนะครับ เสียบสายเข้ามาที่ตัวลบของบอร์ดนะครับ หลังจากนั้นมาที่ Power Supply ไฟบวกสายละลบ เชื่อมเข้ามาที่ขาที่สี่ของ Op Amp และต่อไปนะครับ เราจะเอาสายบวกของ Power Supply ไฟลบเข้าไปที่ขาที่หกของ Op Amp และต่อมาเราจะเอาสายลบของฐาน สิบห้า โวลต์เข้าไปที่ตัวลบของบอร์ด และสายบวกจะเอาเข้าไปที่สายที่สามของ Op Amp นะครับ มาต่อกันที่มัลติมิเตอร์นะครับ สายแรกคือสายบวกนะครับ จะเอามาเข้าที่ขาลบของตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง นะครับ และส่วนสายลบของมัลติมิเตอร์จะเอาเข้าไปที่ขั้วลบของ Power Supply ไฟลบนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะจัดสายไล่สีให้ดูเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็มารันดูกันนะครับว่าวงจรทำงานอย่างไร มาคำนวณการหาค่า R กันนะครับ จากสูตร V เท่ากับ R F หนึ่งบวกหนึ่ง V เท่ากับ หนึ่งร้อย K ห้าสิบ K บวกหนึ่ง V เท่ากับ สาม เท่า ดังนั้นวงจรขยายแบบไม่กลับเฟสนี้จะมีแรงดันเพิ่มขึ้นจากเดิม สาม เท่าหรือประมาณ สี่จุดห้า V จากเดิมคือ หนึ่งจุดห้า V ครับสำหรับวันนี้กระผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ